สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนาฬิกากุชชี่นะครับครบกับนะ ตัวนี้เป็นเกรดกลางๆนะครับเฉลยไปก่อนดีกว่านะว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ราคาตัวนี้นะครับสนนราคาอยู่ในตลาดทั่วไปก็ประมาณ
ระวังทั่วไปค่ะ
หลักร้อยนะครับร้อยไปปลายถึงไม่เกินหลักพันเนาะ ถ้าเกินพันนี่ก็ถือว่าแพงมากนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่2เกรดนะ เกรดแรกเกรด C นี่จะไม่กันน้ำนะครับสำหรับตัวนี้ที่เอามาให้ชมกันก็คือเป็นเกรดดีขึ้นมานิดนึงนะครับจะกันน้ำล้างไม้ล้างมือได้นะครับดูเม็ดมะยมนะครับใช้เลเซอร์ยิงเป็นโลโก้นะครับ ตัว GG ของ Gucci นะครับ แล้วก็มาดูที่ฝาหลังนะฝาหลังก็ใช้เลเซอร์ยิงบางๆนะครับ คำว่า Gucci เห็นไหมครับตัวเรือนเป็นยางนะ หัวสายเป็นสแตนเลสแท้นะครับหัวสายนี่เป็นสแตนเลสแท้เลยทีเดียวนะ สำหรับตัวเรือนนะครับหน้าปัดอะไรเนี่ยหน้าปัดถ้าดูด้านในสังเกตดูด้านในตัวหน้าปัดนะครับ เขาจะปั๊มนูนนะครับตรงรูปหมาน้อยแลบลิ้นเนี่ยจะปั๊มนูนขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ปั๊มนูนขึ้นมาเลยทีเดียวนะ ลายก็ใช้ การพิมพ์ลายเข้าไปในเนื้อพลาสติกนะครับเนื้อยางนะครับ รายละเอียดของงานนี่สวยงามดีนะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่เครื่องของเขานะ เห็นไหมครับ เครื่องก็จะใช้เครื่องจีนนะครับแต่เราจะสังเกตดูว่าเนี่ย เขาจะมียาง ซีลกันน้ำอยู่นะครับก็คือด้านในเม็ดมะยมเหมือนกันนะครับ งานถือว่าละเอียดใช้ได้นะครับเสียตรงที่ใช้เครื่องจีนนะครับเครื่องตัวนี้ก็มีในนาฬิกา เกรดจีนล่างๆทั่วไปนะครับอันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับสนนราคาก็ หลักร้อย นะครับไม่เกินหลักพันนะ มันจะมีอยู่2เกรดนะครับ ที่แอดเจอนะครับผมอันนี้ก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะถ้าเจอตัวแบบนี้เปิดเครื่องออกมาแบบนี้นะครับ เป็นตัวก๊อปนะครับแล้วก็เป็นก๊อปที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะตัวเรือนเป็นตัวตะกั่วชุบนะครับใช้ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะผุ สำหรับวันนี้นะครับสาระเร็ว channel ก็เอามาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการหานาฬิกามือสองนะ สามารถแวะมาชม นาฬิกามือสองนะครับของแท้ ได้ที่ร้าน ของแอดเองนะครับตลาดนวมินทร์72 ตลาดปัฐวิกรณ์นะ ขายเสาร์อาทิตย์นะครับโซนโรงอาหารนะครับแวะมาชมดูได้นะครับเริ่มตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นเลยทีเดียวนะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระเร็ว channel วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีทุกท่าน